อ่าแป๊บเดียวก็มาถึงเมืองฮาวายอาวาเอ้ยวาฮายอาวาก็คือเมืองของโคเรานะครับจวนแล้วครับเอาละจวนจะถึงแล้วครับ
In point two miles, turn left, then arrive at destination. Arriving at destination on left.
ทางซ้ายเว้ยโอเคซ้ายนี่เลยโอเคข้างหน้าเนี่ยงงทุกครั้งที่มาโอ้ยนี่เลยนี่เลยครับถึงแล้วเอาละครับเราก็มาถึงโคเราแล้วครับ
From here, we'll cut it up on the big saw over there. This one right here.
Oh, this this one.
Yeah, it gets sliced into sets.
Oh.
And the sides get bent, and then the blocks get put in, and then you see he's putting in the kerf lining.
Mm-hmm.
Get
Mm-hmm.
top and back glued on, and then everything trimmed up, sanded.
More guitar or more ukulele?
More ukulele.
Ukulele.
Yeah. So it's like a one hundred gloss.
Mm.
And then this is like a showroom and office area.
Wow. It's like a museum.
Yeah. We have a lot of old vintage stuff.
Oh. It's like a new Nunes, right?
Yeah, Nunez.
Yeah, yeah, okay. Do what I want with this guy upstairs?
Yes. Okay, so now I'm loosening the truss rod. I want you to feel.
อืม ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงร้านเบลลี่ ไบลี่แอนทีคนะครับ เป็นร้านขาย Aloha shirt ที่เขาว่าดังที่สุดนะครับ ผมก็มาตาม guidebook นะครับ ก็น่าจะมีดังที่สุดเยอะที่สุดก็ที่นี่นะครับ อ่าครับ ก็เสร็จไปสี่ตัวครับ มีขึ้นมาเล่าให้ฟังก็ ตัวแรกก็เป็นลายแบบ เป็นลาย สับปะรดนะครับ แล้วก็มีสีดำด้วย ตัวนี้ราคาก็โหดทีเดียวนะเพราะจริงๆแล้วของถูกๆก็มีแต่ว่า คิดแล้วมันเป็นยูนิฟอร์มนะฮะ ผมก็เลย อยากจะมีโหด อ้าว ตัวนี้ไม่ไม่โหด ตัวนี้ตัวตัวนี้ราคาไม่โหดนะครับ ก็แต่จะอยากจะมีแบบตัวแบบโหดๆบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าใส่ทุกวันนึง เออของดีหน่อย เดี๋ยวคนเขารู้ว่าเราไปซื้อของ ถูกมาเยอะก็นะ อ่า ตัวนี้ครับแพงหน่อย มันก็จะเป็นลาย เป็นลาย aloha ใช่ไหมไม่เป็นลายแบบ hula girl แล้วก็มี อูคูเลเล่ด้วยตรงนี้ นะฮะแล้วตัวที่ผมใส่ใส่อยู่นี่มันเก่ามากแล้ว ก็ได้โอกาสเปลี่ยนนาที มี hula girl มีต้นมะพร้าว มีโอ้เต็มไปหมดหลายอย่างเลย รู้สึกจะเลือกยังไงมาโทนออกเหลืองๆไงไม่รู้ ตัวนี้ออกวันนี้โบราณนี่ ตัวนี้ก็จะสวยหน่อย เป็น ลายเซิร์ฟ แล้วก็มีลาย เอ่อทิวทัศน์ฮาวายโบราณนะครับ ตัวนี้ก็ไม่แพง ตัวนี้ถูกที่สุดเลย แต่ผมว่าเจ๋งสุด วินเทจครับ ตัวนี้วินเทจ ของเก่าเก็บ ของเขาเยอะจริงๆ แล้วก็ตัวสุดท้าย ลายเสือครับตัวนี้เสือเพ่นเพ่นเพียบเลย ก็ปีนี้ดุครับก็เลยต้องเอาเสือมา มาลุยให้หน่อยใครมาที่ร้านก็ น่าเจอตัวนี้ อ่าประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลุยที่ asaloha Stadium นะฮะเขาก็จะมีเสื้อถูกกว่านี้เยอะแต่ว่ามันไม่ได้อย่างเงี้ย ก็เลยต้องมีสองแบบครับ อันนี้เอาไว้ใช้เองนะทั้งปีเลยผมก็จะใส่อยู่สี่ห้าตัวนี่แหละประมาณนี้แหละครับ